สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามเช้าพี่น้อง มาพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิ พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเดินสายไฟให้เนาะ ให้เพิ่นต่อ ดอกไฟ ในเรือนให้ แล้วเพิ่นสิใส่จั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน ช่างเพิ่นเดินสายไฟให้มื้อนี้ เพิ่นก็มาแต่เช้าอยู่แต่ว่า คลิปเรานี่จักสิได้ลงตอนใดพี่น้องก็อาจสิเป็นช่วงบ่ายเพิ่นต่อแล้วพู้นแหละ
ว่าสิมาถ่ายออกว่า
อืมถ่ายนั่นแหละ
โอ้ตายโลก มันสิได้ออกคลิปออกไลน์
อ่า ไปซื้อกับเพิ่นวานนี่ ซื้อ อุปกรณ์ อันนี้นั่นจักร้อยก็พี่สี่ร้อยบ่
ร้อยเจ็ดสิบบาท
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบบาท
อันนี้ได
ใช่ใช่ใช่
ร้อยเจ็ดสิบบ่
เออเห็นบ่ทงยางอยู่นะ
แม่นติ
เออ
มันสิได้
เห็นบ่ทงยาง
ฮึ หลายแนวอยู่ทั้ง เขาเจ้าเอิ้นอิหยังบุ มีหลายแนวอยู่มีอันนี้แนวกวบสายไฟเนาะสายแนวกวบสายไฟ แล้วก็ สายไฟแหน่ มีหลายสองขนาด โค้งหนึ่งกับโอ้ยเกือบเกือบสองโค้งไปเลยนี่นี่นี่ เกือบสองโค้งแบบใหญ่กับแบบน้อยอันนี้ก็โค้งหนึ่ง แล้วก็กระดานมันแล้วก็อีหยังอีกหลายแนวโอ้เบิดเกือบ สองพัน เกือบสองพัน
อันนี้มีหาอันบ่ดัก
จังหวะพี่ จะมีจักอันแล้วพี่เอ๋ย อันนี้นำบ่ได้ซื้ออันนี้นะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นฝากมาให้แต่ทางกทมเนาะ ซุมปลั๊กเสียบซุม
อันนี้
ดอกไฟ
อันนี้ได้ใส่อันหนึ่งได้ก่อน
ฮะ
นะ
ไผตกห่างนะ เพิ่นประกอบแล้วเลยพี่น้อง มีแต่เพิ่นสิขึ้นใส่ละบาดนี่ กรอบใส่หยังเรียบเรียบร้อย ยังนะสวิตช์ไฟบ่เนี่ย
ผู้ปักเสียบด้วยลวดสวิตอยู่ใน
อ๋อ เสียบใส่อยู่นอกน้ำบ่ผู้ปักเสียบ
นะ
สิใส่อยู่นอกน้ำบ่
ผู้ปักเสียบนี่
อ่ะ
เออเพื่อจะเสียบไปหันไปไหน ผู้ปักเสียบอยู่ใน
ตัวนี้ได้จะสิเอามาไหมสิพี่
ฮะ
นี่นี่ดอกตัวนี้นะ
เออเอาอยู่ในผู้เสียบอยู่ใน
ฮะ พี่น้องเบิ่ง เพิ่นสิเฮ็ดจังไดมาใส่กุกเสานี่เด้อแน่ โอ้หลายแนวเลย ยันบ่แล้วอยู่มื้อนี้เขาเบิ่งคักแล้ว
โอ้ยคอยเฮ็ดไปนี่แหละบ่ต้องรีบเขาบอกให้เฮ็ดไป
มื้ออื่นเนาะบ่แล้วมื้อนี้มื้ออื่นเนาะ
โอ้ยยังหลายมือเติม กูกูกู
เอาเหยียบปลั๊กไฟซะเด้อ
ยังหลายมือเติม ไปปักอีกบ่ทางนี้นะ บ่ปักเสียบ เพื่อความสะดวกเจ้ามาเฮ็ดไป
ใส่ปลั๊กเสียบให้แน่เพิ่นว่า
เพื่อความสะดวกเจ้ามาให้เจ้าก็เสียบจุ๊บเจ้าบ่ต้องเปิด
อืม บ่ได้ใช่บ่
มันสองเสียงคือสิได้อยู่แล้ว
ฮะ ให้เพิ่นเข้ามาต่ออยู่ในห้องพี่น้องเอ้ย
เขาตอนอยู่ในห้องมาสิ บอกเขาคักๆ <laughs> ตอนนี้กำลังสิเริ่มสวรรค์กำลังสิทำงานอยู่สิ
อืม
เนี่ย
เอา มันบ่เสียบปลั๊ก เพิ่นสิต่อบอลสวิตช์ไฟบอล ปลั๊กไฟ เข้ามาในห้อง
อืม ตอนนี้สวรรค์กำลังสิกำลังเริ่มสิทำงานอยู่สิ ตอนนี้กำลังจะค้างคุก
ในห้องสิมืดในจักหน่อยพี่น้อง
ตอนนี้กำลังสิพังคุกบอกไง
เดี๋ยวก็สิใส่อันนี้เนาะ อืมเอาครับ ในห้องแล้วแล้วพี่ ห้องในห้องแล้วแหละ
อืม
โอ้เพิ่นนิ่งไปหันแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยังไปยากอยู่ สวิตช์บนปิดเปิดบ่ตัวนี้
ผู้ปักเสียบ
รูปักเสียบ
พูดชื่อปิดเปิด
อืม
ผู้ปักเสียบจะเสียบแล้วก็เสียบเสียบห้ามเสียบ
ตัวนี้ได้ค่ะสิหูปักเสียบเพื่อกัน
เออ
ผมเคยเห็นหูปักเสียบลายแท้
หัว ของอยากเสียบ
อันนั้นอยู่กระดานบนเดียวบ่บนปิดเปิดนะ
เออมีแต่สี่มีแต่สี่หนึ่งสองสามสี่
ดอกไฟนะ อืมเบิ่งไปเบิ่งทางนั้นก่อน
ฟังจนบักแช็ก
แล้วเลยพี่น้องทั้งนี้ มันใส่กระดานใหญ่ให้ สร้างกันยังบริตีฝ้าก็ได้ ยังขาสร้างไฟขึ้นไปอัน อันนั้นทั้งเทิงอยู่ สร้างไฟขึ้นไปเดินสายไฟทั้งเทิงพอ แต่ว่าเพิ่น ต่ออันนี้ซะก่อน ต่อพวกกระดานพวกบอลปักเสียบ ในห้องก็คือสีเหลี่ยวเลยเนาะไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เฮาเฮาก็มาแต่ซื้ออันแนวกวบใส่ไฟเพิ่นอยู่บนคึมสว่างเพิ่น เฮาก็มา โอ้ย
มามามัน สีจอสีจอแล้วผมมาถ่ายบอก
สิจอแล้วบ่ อ๋อเพิ่นใส่ให้ ลงมาทางนี้เพิ่นว่า
ตะวันเริ่มทำงานเลย
สงสัยคำพุ่นละคลิปนี้นะพี่น้องสิได้ลง ถ่ายตั้งแต่เช้ายังบ่ได้จบคลิปเลย ใส่คำพุ่นละสิได้ลง เปลี่ยนโสม มันคือท่าทวดแท้ลูกพี่ ท่ามันใช่ไหมอ่ะนะบาดนี้ มันตะเลินมาซั่น <laughs> มันตะเลินเลยหักเศษออกอยู่แล้ววะ อ่ะ ตะกี้เป็นสีชมพูเนาะแม่มินนี่เพิ่นบ่เวิร์กเพิ่นว่า
ที่ลูกบ่
หวานแหววโพด ให้ไอ้สร้างเปลี่ยนสีให้อีกพี่น้องเอ้ย จากสีชมพูก็เป็นสีฟ้าบาดนี่ ทั้งในทั้งนอกเป็นสีฟ้าเบิด เพิ่นกำลังเก็บสีอยู่ตอนนี้ก็ได้
เป็นที่ลูกแห้ง
ยัง
มันเป็นที่ลูกแห้งมันก็เป็นที่
อ่า เปลี่ยนสีอันนี้เป็นจากสีชมพูก็เป็นสีฟ้าบัดนี้
มันบ่เห็นตะปูเนาะบัดนี้
ฮะ
บ่อยากให้ตะปูมันไหล
เออโอ้ยทางไหนเอาไปล้ำอีกลูกพี่คะแนนนี่นะ พอเห็นตะปูคักแล้วคักแล้วไปล้ำไหมไหมทางไหนนะ ถ้าได้มั่งห่างแล้ววะ
ที่เหยียบเหยียบเลย
เออ
เอาของแก๊สตัวนั้นสต๊อกของแพง ของแก๊สได้ป้านี่แหละ
ใช่หน้าบ้านนี้
เออแพงสุด
ตัวนี้เบาๆเบาๆ
ไปแก๊สไปแก๊ส
เดี๋ยวมันสิแตก
ห้องนอน
ของนอนเลย สีแดง ตัวนี้ในเฮือนตัวนี้ เมื่อกี้ว่าสิติดซึ่งข้างหน้าบอลเผาแม่นอนเพิ่นว่า ยันแมงไหม้แมงตอกตกลงเพิ่นว่า เลยสิติดวางนี่ดอกนึง
บันสบายดีพี่น้อง
แล้วทางนั้นดอกนึง
เป็นตากล้องกับพ่อน้องมิน แมงไม้ลายบ้านนอกพี่น้อง
ถ้าสิติดเชิงบนอนยันแมงไหม้คูลงมาใส่มุ้งใส่หยังนี่เนาะ
ยายมันเข้าหูกระตาเพิ่นว่าเพิ่นก็เลย
เอาสิติด สิติดอยู่หัน
ที่จริงเอื้อย เอื้อยว่าให้ติดบ่อนนอน ยาหนูน้อยเพิ่นก็เลยว่ายาว่า
ไอ้หลอดมันเด้
ยามแมงไม้ตกใส่ว่าซั่น
หลอดมันอยู่ใส่
เย้ไฟเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ
เอออันนี้
เออ
โอ้ตะกี้มันเป็น
เจ้าของดอกไฟเนาะ
แต่แล้วตัวเขาว่าเขาขายนั่นนะฮะเอาไหนนี้แล้ว นี่แหละจะว่าเข้ามาใหม่บ่นี่
เออคือคือกันเขาบอกว่า
เออตัวคอยว่านี่แหละคอยว่านี่เขาคอยเห็นเลยดิ
พวกเรามีหลอดไฟบ่เลย
คอยเห็นแหละคอยว่าเมียนบ่ได้
มันผัดบ่มีอันนั้นมานำเนาะ
ฮะ
มันบ่มีอันเหงามันนี่เนาะ
เดี๋ยวนะ
เหงาหามัน เด้
อันนี้ต่อนะ
เออ ตัวนี้
คอยจับคอยบายยัดแตก
โอ้มันเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้
ฮะ
โอ้มันเป็นเล็กก้าโอ้ยเอาออกซะก่อน
เออ นั่นนั่นบ่พี่
เออนี่เล็กก้า
เออ
เอาอันนั้นซะก่อน
อ๋องั้นตัวนี้ไว้ลูก เจ้าคือเอาตัวนี้ขึ้นไปติดนี่ลูก
เออเอาเอาไว้ไว้ไว้มันฉีก
ระวังเหยียบคอยเด้อ ใส่เขา
ไป
นี่สีมัน
เออนี่แหละ เอานี่หมดเลยนี่
นี่แหละ
ทางลุ่มพี่ลุง
มันมัน
ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุกับคะแนนจะปาพื้นเด้อ จับดีๆ ถึงว่า
ที่ไหน
ฮะ
มีหูมันเลยบอก
จะมีหู
เออนี่นี่นี่มันถูกไหม
ถึงอยู่ว่าตัวนั้นถึงบุ
อืม
อืมมันได้หูมัน
สามบ่ เออแต่แต่ว่าแล้วสร้างว่าแล้ววางนั่นแหละ
เขาเช้าดึงบ่ได้แล้วมันจะ
โอเคเออ
มันมันบ่ได้จับได้
ตามสร้างว่าแล้ว ทางว่าโอเคเขาก็โอเค
อืมลมแห้งขนาดพี่น้อง
ไม่ไม่ที่
เขาโทรมาหันอาจจะเอาเครื่องเลย
ใช่
มันต้องดู
เครื่อง
เอาอย่างลุงเข้ามา
เออเต็มนะ
เออ
แนวงานก่อน ที่ฉันเล่นเรื่องแล้วเจ้าก็ไปเก็บงานเจ้า
เออ
ต่ำ แน่นอนแน่นอน อุปกรณ์สร้างเนาะแน่นอนเลย ผักแล้วแล้วเนี่ยถึงแล้ว ถึงไหมทุกอันแต่ว่า
เออกันดีดี
โอเคโอเคโอเค ว้าว ถึงก็ผิด เอา เอา แม่นทึก บ่ถึงก็ตัวนี้บ่ถึงไหม
ปลาไม่ใหญ่อยู่แล้วว่าบอก
ใจมันสิปิดเปิดปิดเปิดเปลี่ยนสีขึ้นไปเรื่อยๆ
สมมติเราเปิดมือนี่เป็นสีสีขาวสมมติมือหน้าเป็นสีแดง
หมดแล้ว
ฮะ
เปิดปั๊บ
เออเปิดปัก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 เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆอะนะ
ปั๊บปั๊บ คือจับไปเบิ่งกิน
เข้าใจสมมติเราเอาจะเปลี่ยนเป็นมือละสีอะนะ
เออเออ
อ่าจะเปลี่ยนมือเดียวก็ได้ตึ๊บปิดตึ๊บดอกแล้วหนาเป็นดอกไม้
ไปใช้หางทงนะไปเอามา
สามเทื่อกับสามสี
เออ
โอ้แน่นอนแน่นอน
มื้อนี้ มื้อแรกนี่เจ้าเปิดสีขาว
เออ
ถ้าเจ้าซ้ำนะเจ้ามอดไหม
เออ
เปิดไหม
อ๋อมอดแล้วเปิดใหม่
เปิดสีใหม่เป็นสีใหม่
เออ โอ้
เราเฮ็ดออกมาแล้วนี่เนาะ
เขาพ่อเขา
เดี๋ยวไปรุ่นหนึ่ง
เขาพ่อหลายล้างเฮือนเติบแล้วเปิดมีหลายสี
เออ
แต่ว่ามันคือกันเนี่ยไปว่า
จักจักจักมันสิโต๊ะโอ้ยของ
วงดอกมันน่ะ
ในห้องพี่น้อง
ขาว
สร้างมันจะล่องไฟ
ขาวล้วนๆจะ
อยู่ดูดอกหนึ่งอยู่ดูบัตรหนึ่ง
พูดตุก คือกัน
ข้าวคือเก่าแล้ว
คือกันอะไร
สีเดียวเนาะ
อืม
นะ
หลายสีแต่เด้อเนาะ
ลายสีเป็นตัวหน้าบ้าน
เฮ็ดในห้องพี่น้องเพิ่นติดไว้ซื่อ
อ่าอ่ายืนยืนชวันไม่นะหลังคาเฮือนไหน
บ้านน้องเพื่อ
เห็นหลังหนึ่งกับหลังหนึ่ง
อันเออ
บ่อนนอนหนูน้อย
แบบงูนะ
<laughs> มุ้งหมู
สร้างกันว่า ป้าแต่เฮ็ดมานี่ฉันก็เห็นสองหลังมาจากหลังหนึ่งอยู่หน้าน้องปื้อหลังหนึ่งอยู่นี่
ก็มันจะธรรมดา
โอ้
เขาบ่มีเงิน
เพิ่นติดรางไว้แล้วเพิ่นสิเมื่อเพิ่นมีงาน
ฮะ มันก็ผ่านมาหลายหลังคาเลยล่ะแต่ว่า
อุ้ย
ก็เห็นกันนี่แล้วจ้ะ มันมาแต่ไทยเด้ เห็นปะ หลังรถคนว่า
ถือถือให้นะเดี๋ยวว่างซะก่อน
ปืนนี่
ลองชีละเลิกมัน
ตึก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  ฮะ เจ๋งหน่อยเนาะเล่นหนังยิงกันพี่น้องเอ้ยนี่ เล่นปืนเบ้อเป็นแต่หัวแล้วปีนไป
มันได้ระยะนี้ได้ได้
ฮะ
เอาเอาวางนี่บ่หรือวางกลางบ่กลางบ่
กลางเพิ่นละ
กลางบ่
จะปีนหนาวพี่
ใส่ตามขีดแล้วเนาะมันผัดบ่มีไม้เนาะ
อืม
ใส่แต่หมองเออใส่ขอมาแล้วลุง
อืมนี่เลยมันก็อยู่อยู่ดอก มันไปมันก็อยู่อยู่ เดี๋ยวจะเอาจะเอา
ติดล่างไว้ซื่อมื้ออื่นเพิ่นจึงสิติดดอกใส่บ่
อืมติดล่างไว้ซื่อ
แต่มัน
มื้อนี้เพิ่น เพิ่นมีเวียก สร้างกับเวียกหลาย ไปเวียกเพิ่น งานต่อ หมดลาลาจากเพียงเท่านี้นะพี่น้อง
พอกันมื้ออื่นเพิ่นจังสิติด
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกคนทุกคนที่ติดตามที่สำคัญก็ขอบคุณหลายๆเนาะเอ้ยใจดี ที่เมตตาน้องเนาะสร้างกุฏิให้แล้วมื้อนี้แต่ว่าบ่ทันสำเร็จดอกเป็น มื้ออื่นเพิ่นมีเวียก เพิ่นสิไปเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์อยู่
โอ้งาน
บ้านใกล้กันและงานนั่นนะเจ้า
งานครบก่อสร้าง
ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆเด้ออายุมั่นขวัญยืน ตกมาเงินทอง อยู่ดีมีแฮง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี